ขึ้นเม็ดพลาสติกครับพี่ไปลงที่สระบุรี เป็นเม็ดพลาสติกอ่าไม่ใช่เป็นเม็ดพลาสติกเป็นแบบ เป็นพวกห่อขนมอะห่อขนมแล้วก็เขาเอามาสับละเอียดนะ สับละเอียดแล้วก็เอาไปเข้าโรงปูนนะครับ เป็นแบบอ่าพลาสติกแบบแห้งเลยครับแบบไม่ไม่ชื้นไม่อะไรครับเปียกไม่ไม่เปียกนะครับ น้ำหนักน่าจะได้ประมาณ ประมาณตัวละสิบตันครับ เบามาก เดี๋ยวพาไปดูตัวลูกตัวลูกเนี่ย โอ้ตัวลูกนะ ตัวลูกใส่เต็มที่แล้วได้เนี่ย น่าจะตัวละประมาณสิบตัน เนี่ยเป็น เป็นแบบพวกเปลือกขนมอะ สะอาดครับไม่เหม็นไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย เอาไปเข้าโรงปูนไปทำเชื้อเพลิง เนี่ยเป็นกองภูเขาเลย แล้วพอตักเสร็จปั๊บ ตักเสร็จให้สูงสักประมาณหนึ่งนะแล้วก็ จะเอาแมคโครตัวเนี้ย ตัวฮิตาชิตัวเนี้ยกด โอ้กดนี่ล้อหน้านี่ล้อหน้านี่กระดกเลยนะ ตัวสองร้อยเนี่ยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ตัวใหญ่มาก เลยครับ พาไปดูเครื่องครับนี่เครื่องตัวนี้เครื่องสับ เครื่องฮีโน่ด้วยนะ อันนี้เป็นเป็นตัวตัวปั่นตัวสับนะ นี่เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย อี เอช เจ็ดร้อยป้ายเขียวด้วย หม้อน้ำครบเกียร์ไปดูเกียร์กัน เกียร์นี่เป็นเกียร์อ่าน่าจะห้าเกียร์ของอ่าอีสุหัวยาวอ่ะรถหัวยาวนี่เกียร์นี่เลยนี่ดูคาร์ดมีคาร์ดด้วย น่า เหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ได้เลย อยากได้รอบเร็วรอบช้าก็เปลี่ยนเกียร์นะ อ่า เป็นเครื่องที่เหมาะกับการใช้งานแบบนี้มากที่สุดเลยนะ ไอตัวโห อี เอช เจ็ดร้อยเนี่ยเครื่องมันประมาณ อ่าร้อยหกแปดแรง หกพันสี่ร้อยห้าสิบ ซีซีตัวนี้นะ ไปดูของผมขึ้นได้ถึงไหนแล้ว